ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติที่ขึ้นชื่อของไทย และยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะ รวมไปถึงได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่ออาหารไทยในระดับนานาชาติ ทั้งยังสร้างโอกาสทางการตลาดให้ภาคธุรกิจของไทย เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารไทยทั้งในและต่างประเทศอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแง่มุมการทำงานในด้านต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนารี เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวัฒนธรรมค่ะช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรา ไม่ว่าคุณจะรับชมจากในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศทั่วโลก ก็สามารถติดตามรับชมได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นทีวีออนไลน์นั่นเองค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่นะคะ งานเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมหนึ่งเดียวแห่งประเทศไทย คุณผู้ชมคะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ในช่องสถานีวัฒนธรรม เพราะตอนนี้เราทำการถ่ายทอดสดผ่านทาง สอง แพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งแพลตฟอร์มคือ Facebook ที่เรายังคงทำการไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย จะได้ติดตามเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและวัฒนธรรมได้ก่อนใครเลยค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราที่จะมาร่วมพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้ ยังคงนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต้มยำกุ้งที่ตอนนี้นะคะเรากำลังได้นำเสนอต้มยำกุ้งเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งท่านนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ ท่านแรกค่ะคือท่านผอ.ปุ๋ยนะคะผู้อำนวยการปราณิสาเตียวพิพิธพรผู้อำนวยการกลุ่มมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณอุษาสุขดีนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านขนิษฐานั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสอันดีมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องของต้มยำกุ้งคราวก่อนนะคะ คือโชคดีมากเพราะว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันไปถึงเรื่องว่า เอ๊ะ กว่าที่เราจะได้อาหารจานนึงอย่างต้มยำกุ้งแล้วกลายเป็นอาหารประจำประเทศไทยที่หลายๆคนรู้จักไปเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มีความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนาน เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งคืออีกหนึ่งแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับต้มยำกุ้งเหมือนเดิม แต่เป็นต้มยำกุ้งในบทบาทของภาคธุรกิจ อย่างธุรกิจร้านอาหารไทยเป็นต้นนะคะ ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ต้องสนุกแน่นอนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวขอถามผอ.ปุ๋ยก่อนเลยค่ะว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราได้พูดถึงว่าการนำเสนอต้มยำกุ้งต่อยูเนสโก มันมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาในการรวบรวมข้อมูลต่างๆไหมคะ
ค่ะสำหรับการส่งยื่นเอกสารต่อยูเนสโกนะคะ คือยูเนสโกเนี่ยเขาต้องการให้เราส่งที่เคยบอกไปว่ามีทั้งหมดสี่อย่างเนาะว่ามีแบบฟอร์ม
ค่ะ
มีภาพถ่าย มีวิดีโอ
ค่ะ
แล้วก็มีใบยินยอมจากชุมชนหรือผู้เกี่ยวข้อง คราวนี้ในแบบฟอร์มที่เราจะต้องกรอกข้อมูลเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
detail หลายอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเขียนกรอกให้มันตรงเข้ากับหลักเกณฑ์ที่ยูเนสโกเขากำหนดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งหลักเกณฑ์เนี่ยจริงๆมันมีประมาณห้าข้อ แต่มันก็ต้องเขียนให้เข้าเกณฑ์ว่าเอ่อเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยรายการนี้มันจะมีสร้างความตระหนักในการส่งเสริมรักษามรดกภูมิปัญญารายการนี้นั้นๆได้อย่างไรนะคะ
อื ม ค่ะ
มีมาตรการสงวนรักษาอย่างไร
อืม
แล้วก็ชุมชนหรือบุคคลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการนี้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
detail ที่มันจะต้องไปตอบโจทย์ให้ตรงคำถามกับที่ยูเนสโกเขาต้องการ
ค่ะ แสดงว่าใน
นะคะ
ใน ในแง่ของเบื้องต้นหลังจากที่ผอ.ปุ๋ยได้ลงพื้นที่ไปแล้ว เรื่องของการสืบเสาะหาแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ต้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของการที่ว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือว่าเงื่อนไขของยูเนสโกหรื่อไม่
ใช แล้วก็ปัญหาที่บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยที่จะมีปัญหาเพิ่มเข้ามาก็คือในช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็ทำให้เราลงพื้นที่เก็บข้อมูลลำบากนิดนึง
ค่ะ
นะคะ เราก็จะต้องเอ่อพยายามสรรหาเสาะหาแหล่งข้อมูลที่เราพอจะไปแบบสืบเสาะหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นแบบว่าแหล่งข้อมูลที่แบบ อ่า เขายินยอมเปิดพื้นที่ให้กับเรา แล้วก็มีมาตร่การคุมเข้มเรื่องของสาธารณสุขด้วยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยทางผอ.ปุ๋ยมีการวางตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าเราจะสามารถเดินตามเป้าหมายเพื่อให้ไปถึงจุดที่เราตั้งเอาไว้อย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ
คือสำหรับต้มยำกุ้งเนี่ยต้องบอกว่าเราได้ยื่นเอกสารส่งไปทางยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา คราวนี้เนี่ยยูเนสโกเนี่ยเขาจะพิจารณาขึ้นทะเบียนให้แค่ปีละห้าสิบรายการเท่านั้น ซึ่งแต่ละประเทศก็จะส่งเข้ามากันเยอะมากในแต่ละปี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราก็มีเข้าไปเจาะคิวแล้วเนี่ยก็คือโนรา แล้วก็สงกรานต์ในประเทศไทย
อืม
แล้วก็ต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นเป็นรายการที่ห้าละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราคาดการประเมินว่าต้มยำกุ้งเนี่ยก็น่าจะได้รับการพิจารณาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โอ้โฮ
เราก็ต้องไปรอลุ้นกันช่วงนั้น
โอ้โฮ ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องมีความอดทนด้วยแหละ แต่ว่าถึงที่สุดแล้วเรามั่นใจว่าต้องได้ขึ้นทะเบียนแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้ทางด้านของผอ.ปุ๋ยมีการดำเนินการอย่างไร เพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามแผนนำไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าต้มยำกุ้งเนี่ยตอนนี้เราส่งข้อมูลเอกสารเนี่ยไปยังยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยยูเนสโกเนี่ยเขาจะพิจารณาแค่ปีละ
ค่ะ
ห้าสิบ รายการเท่านั้นที่จะได้ขึ้นทะเบียน ซึ่ง
อืม
เขามีประเทศสมาชิกทั่วโลกเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ และแต่ละประเทศก็ส่งเข้ามากันแบบเยอะมาก
ค่ะ เยอะมากค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าไปรอเจาะคิวอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่เราเตรียมขึ้นทะเบียนก็จะมีโนรานะคะ ที่จะได้รับการพิจารณาในปีนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีสงกรานต์ในประเทศไทย แล้วก็ต้มยำกุ้งเนี่ยจะเป็นรายการที่ห้า
อา
ซึ่งเราก็ประเมินว่าน่าจะได้รับการพิจารณาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปช่วงนั้น
ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันอยู่ แต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่าต้องได้แน่นอน แต่อาจจะต้องอดทนรอสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้เราเห็นภาคส่วนของการพยายามรวบรวมข้อมูลนะคะ เพื่อเสนอชื่อต่อยูเนสโกไปแล้วเนี่ย เป็นการพยายามทำงานของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม มาดูอีกภาคส่วนกันบ้างที่ถือว่าสำคัญยิ่งไม่ยิ่งหย่อนไปมากกว่ากันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของภาคธุรกิจอย่างร้านอาหารเป็นต้นวันนี้นะคะ มาพูดคุยกับคุณอุษาสุขดีนะคะ ก็คือท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านขนิษฐา ซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันดีเลยนะคะ
อืม
ใครที่เป็นคอร้านอาหารเนี่ยต่างก็ชอบทานมาก เพราะว่าอร่อยมาก แล้วก็ได้อยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นรางวัลมิชลิน อยู่ในมิชลินไกด์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อื
Michelin Guide ก็จะมี
ม
guidebook
ค่ะ
นะคะ ก็คือเป็น เป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เขาแนะนำให้ไป ไป
ร้านอาหารในดวงใจของคนไทยด้วย อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอุษาเล่าก่อนเลยค่ะ ว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการมาทำร้านอาหารบ้านขนิษฐาคืออะไรคะ
ก็เกิดจากคุณแม่นะคะ ชื่อคุณขนิษฐา เป็นตามชื่อร้านอาหารเลย
ค่ะ
ก็ เอ่อ ผันตัวจากนัก เอ่อ ธุรกิจทางด้านแฟชั่นดีไซน์นะคะ
อืม
มาธุรกิจร้านอาหารเลย
ค่ะมาเต็มตัวเลย
ค่ะก็เกิด ใช่ ก็พอเปิดมา ก็คือในช่วงนั้นน่ะ ก็คือจะแบบว่ามีร้านอาหารไทยที่เป็น stand alone น่ะน้อยมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบร้านดีๆจะไปอยู่ตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วโชคดีที่เราเริ่มตอนนั้น ก็ทำให้ตอนนี้เปิดมาถึง ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ ปีที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้โฮ
ค่ะ ใช
มี่ประวัติยาวนานมากเลยนะคะ ทีนี้อย่างนี้แสดงว่าคุณอุษาเป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ เป็นรุ่นที่สอง
อ๋อ แล้วเรามี
ค่ะ
มีการ อ่า พัฒนาต่อยอดมายังไงบ้างคะ
ก็ร้านก็ตอนนี้ก็คือจะ มีสาขาหลักนะคะอยู่ที่สาทรกับไอคอนสยามนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีที่สุขุมวิทด้วยหนึ่งสาขา
ค่ะ
ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะเหมือนกับว่าเป็นที่นิยมในหมู่ ธุรกิจ
อื
นักธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะที่เขา
ม ค่ะ
ต้องการเรียนรับรอง
อืม
ค่ะ แขกบ้านแขกเมือง
โอ้โฮค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วี ไอ พี ของเขาเขา
ค่ะ
คิดว่าร้านเราอาจจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาได้ในระดับหนึ่งเขาก็เลยใช้บริการมาเรื่อยๆก็เป็นที่นิยมมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ อืม อย่างงี้ ยังถอ ถามต่อไปเรื่อย ๆ นิดหนึ่งนะคะว่า แสดงว่าสิ่งที่แขกบ้านแขกเมือง
ค่ะ
หรือว่าสิ่งที่เราให้การบริการเขานอกเหนือจากรสชาติอาหารที่อร่อยแล้ว ก็คือต้องมีบรรยากาศ มีการบริการที่ดีพร้อมหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็คือต้องรวมกันนะคะเป็นทั้งอาหาร
ค่ะ อา
ที่รับประทานอาหารตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารใจเรื่องการบริการด้วย
ค่ะ โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือมีโอกาสไป ไปเซิร์ชหาดูนะคะว่า เอ๊ะ ร้านอาหารบ้านขนิษฐาที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนพูดถึงกันเนี่ย ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปลองทานเลย แต่ว่าเห็นเลยว่าหน้าตาของอาหาร รวมไปถึงสีสันต่าง ๆ ในการจัดองค์ประกอบ คือขนาดยังไม่ได้ทานก็ยังรู้สึกว่ามองแล้วน่าทานมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คือสิ่งนี้แสดงว่า
อืม
สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการของเรา ทุกอย่างที่เราแสดงออกไปมันคือ representative หรือว่าการนำเสนอของตัวแทนของไทยเลยไหมคะ?
ใช่ค่ะก็ เราทำอาหารไทยเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกภาคภูมิใจว่าเออเราทำเพื่อประเทศประเทศเราเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนเปรียบเสมือนประชาสัมพันธ์ให้ประเทศไปในตัว
ค่ะ อืม อื
นะคะ
ม
ในหมู่คนไทยด้วยแน่นอนแล้วก็พอมีการที่เขาเอ่อ
ค่ะ
ให้เกียรติเราโดยการพา แขกพิเศษของเขามา
แขกบ้านแขกเมืองใช่ไหมคะ?
เอ่อเขาจะรู้สึกว่าเออเขาประทับใจแล้วเขาก็โอเคประทับใจแล้วนี่คือเราทำหน้าที่ของเราแล้วว่า
อืม
หน้าที่ของร้านอาหารไทยอะค่ะที่ที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับตัวแทนประเทศไปในตัว
อืม ใช่ไหมคะ
เนาะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากเลย แล้วอย่างงี้เนี่ย พูดถึงเรื่องของต้มยำกุ้งบ้างดีกว่า
ค่ะ
ว่าในภาคของธุรกิจอย่างร้านอาหารของคุณอุษา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือคิดว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับต้มยำกุ้งที่เราจะนำเสนอไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกยังไงบ้างคะ?
ก็ในเมื่อเราเป็นร้านอาหารไทยเนี่ยอาหารที่เราทำทุกอย่างเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
เน้นความพิถีพิถัน
อืม
ก็เราก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องที่ว่า เอ่อ มันเป็นอาหารจานยอดนิยมอะ
ค่ะ
ของร้านอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสเอ่อได้รับเกียรติจากทางกระทรวงวัฒนธรรมที่แบบมาถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องต้มยำกุ้งที่ร้านด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เลยได้เหมือนรู้สึกว่า อุ๊ย เราก็มีส่วนร่วมตรงนี้นะไม่ใช่
ใช่เพราะว่าก็เหมือนกับอืมเราเป็นหนึ่งในตัวแล้วเราก็มีความอ่า
ค่ะ ภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ?
ดีใจภูมิใจด้วยแล้วก็ได้รับเกียรติจากทาง ทาง
ค่ะ
เอ่อ
กรมส่งเสริมใช่ไหมคะ
กระทรวงใช่
อืม อย่างงี้เนี่ย อ่า หนูถามก่อนนิดหนึ่งว่า ทางร้านอาหารของคุณอุษาปกติแล้วเนี่ย ลูกค้าที่มาใช้บริการจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยมากกว่ากัน
เอ่อ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็นคนไทยมาก
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงยุคโควิดเนาะ
โควิด ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือคนไทยนี่แหละค่ะพาต่างชาติมา สัดส่วนมันก็น่าจะพอๆกัน
อ๋อ พอๆกัน
ใช่ แต่ว่า
ค่ะ
พอภายหลังเนี่ยเหมือนกับก็กระจายขยายไปแบบเป็นที่รู้จักใน ในหมู่ชาวต่างชาติเยอะด้วยก็
เหมือนปากต่อปาก คนนี้มาก็พาคนนู้นมาด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างงี้เนี่ยแสดงว่าคุณอุษาพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า คิดว่าต้มยำกุ้งเนี่ย
ค่ะ
มัน มันเป็นอาหารที่คนต่างชาติชอบมากหรือเปล่า?
เป็นชอบมากนะคะ เพราะว่าสังเกตจากที่ความ ความนิยมที่สั่ง
ค่ะ
นะคะ
อืม
เพราะว่ามันเป็น อ่า อาหารที่ครบรสอะ
เหรอ
มี ใช่ ครบรส แล้วก็
แสดงว่าต่างชาติมาก็คือสั่งหมดเลย
สั่งหมดเลย เกือบหมดเลยทุกโต๊ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่เลื่องลืออะของคนไทยว่า อา ต้องไปที่นี่แหละ
อืม
เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เมืองไทยมีต้มยำกุ้งนะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาแล้วนึกถึงอาหารไทยบอก อา ยูมาสั่งอาหารไทยเลย เขาจะนึกถึงต้มยำกุ้งก่อนอันดับแรก
ค่ะ ใช่ ๆ เหมือนกับ
อืม
เป็น เป็นสิ่งที่เขานึกถึง เป็นสิ่งที่มี
ค่ะ
มีชื่อเสียงอะค่ะ เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของชาวไทย
อืม แล้วอย่างงี้ใน
ค่ะ
ในบรรดาอาหารต่าง ๆ ที่เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทาน มีต้มยำกุ้งเป็นแบบจานหลักเลยหรือเปล่าคะ?
ก็คือเรามีแบบจัดเลี้ยงนะคะ เป็น เป็นเซตจัดเลี้ยงของเราเนี่ยประมาณ ห้าหก ชุดเนี่ย
ค่ะ
ต้มยำกุ้งเนี่ยจะมีแทบทุกชุด
โอ
เป็น เป็นอยู่ในนั้น
้
เพราะว่ามันขาดไม่ได้อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ว่า
ค่ะ
เออ ยังไงแบบว่าคนไทย เอ่อ คนไทยหรือต่างชาติมาเนี่ย คือจะต้องสั่งจานนี้อยู่แล้ว เราก็เลยแบบอืม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าเป็นที่นิยม เป็นสิ่งที่
ค่ะ
เป็นบ่งบอกถึงอาหารไทย
อาหารไทย คือถ้ามาไทยต้องทานต้มยำกุ้ง
ได้ดี ใช่ค่ะก็เลยใส่ไว้ในทุก
อ๋อ
แทบทุกเซตเมนูที่เรามีเวลาจัดเลี้ยงรับรอง อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่
ม ค่ะ แล้วอีกทีหนึ่งอยากจะทราบชัด ๆ เลยว่า คุณอุษาคิดว่าต้มยำกุ้งมีอะไรดึงดูดใจให้คนชอบทานจนกลายเป็นอาหารที่เป็น worldwide แบบไปทั่วโลกขนาดเนี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วต้มยำกุ้งเนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรว่าเป็นความสมดุลของรสชาติเนาะ
อืมยังไงคะ?
มีเปรี้ยว มีเค็ม
ค่ะ
นะคะ แล้วมีความรสชาติของ เอ่อ สมุนไพรนะคะ อ่า มีความหวานกลมกล่อมในตัวของมันเองไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วมันเป็น มีเสน่ห์อะ มันมี มี อ่า เป็นอะไรที่ว่าได้ชิมไปครั้งหนึ่งก็จะติดใจนะคะ ก็เลยทำให้มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของมันน่ะค่ะในตัว
อืม ค่ะ อืม เพราะว่ารสชาติกลมกล่อมด้วย
ค่ะ ใช่ ๆ
คือหลายท่านน่ะค่ะ คือกิ๊งมีเพื่อนที่แบบเป็นชาวต่างชาติ เขาก็จะบอก อุ๊ย อาหารบ้านเขานะต้องเน้นเค็ม มีเพื่อนเป็นคนจีน
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เน้นเค็ม แต่ถ้าภาคเหนือหน่อยก็ต้องเน้นเผ็ด
ค่ะ
เสฉวนเนี่ยเน้นเผ็ดเลย แต่พอมาไทยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมอาหารไทยมันกลมกล่อมแล้วอร่อยขนาดนี้ เพราะว่า
ค่ะ
ความอร่อยของลิ้นของคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถูกจำกัดด้วยคำว่าคนละเชื้อชาติ มันจะต่างกันมากเลยนะคะ
อือฮึ ใช่
ใช่ไหมคะ แต่ว่ากลายเป็นต้มยำกุ้งนี่คือเหมือนเราดึง ดึงเอาความอร่อยที่เป็นศูนย์กลางที่กลายเป็นว่าพื้นฐานพื้นที่ภูมิประเทศจากคนต่างถิ่นต่าง ต่างประเทศมาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
สามารถทานอันนี้แล้วบอกอร่อยเหมือนกันได้
ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้รสสัมผัสอย่างเดียว มันมี มีกลิ่นด้วย
อืม
ที่แบบของ ส แต่ละอย่างดึงออกมา
ค่ะ ดึงออกมาให้
ได้กลิ่นของ เคยได้กลิ่นของความเปรี้ยวไหมคะ
ค่ะ
กลิ่นความเปรี้ยวกลิ่นน้ำปลา
อา
กลิ่นของความเค็ม
อ๋อ
กลิ่นหวาน ๆนิดหนึ่งกลิ่นของสมุนไพร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น นอกจากรสที่สัมผัสได้ด้วยลิ้นแล้ว
ค่ะ
มันจะมีทางจมูกอีก
อื
และทางสายตาอีก
ม
เราต้อง อ่า
ค่ะ
จัดออกมาให้สวยงาม
โอ้โฮสุดยอดมาก
อย่างเงี้ยมันถึงได้มีความโดดเด่น เราถึงได้เอามาจดขึ้นทะเบียนได้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอ พอคุณอุษาพูดมาอย่างเงี้ย ทำให้กิ๊กรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันมีอะไรมากกว่าแค่รสชาติจริง ๆ นะ คืออันเนี้ยในมุมมองของคนที่ทำอาหาร
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอาหารออกมา
ค่ะ
เขาจะมององค์ประกอบแบบชัดเจนมากกว่าเรา ทำให้เราได้รับรู้มุมมองที่เพิ่มเติมแล้วก็กว้างมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามคุณอุษาต่อว่า อ่า เฮ้ย คุณอุษาจะโกรธไหมเนี่ย จะถามว่าเหมือนจะเป็นการล้วงความลับทางธุรกิจยังไงไม่รู้นะคะ
ว่า <laughs>
ว่า
ค่ะ
เคล็ดลับของการทำต้มยำกุ้งให้อร่อยสำหรับร้านบ้านขนิษฐาคืออะไรคะ
ค่ะ เอายังไงเคล็ดลับก็ต้องคือเคล็ดลับเนาะ <laughs> แต่เอาที่บอกได้นะคะที่บอกได้ทุกคนทำได้นะ
<laughs> เพราะฉะนั้นไม่ควรเปิดเผยใช่ไหมคะ อา ได้ค่ะ
ก็คือต้มยำกุ้งเนี่ย ถ้าเราใช้วัตถุดิบอะที่สดสะอาดใหม่นะคะ
ค่ะ
เอ่อ กุ้งสด
อ
เอ่
ื
อ
ม
ผักอะไรต่าง ๆ สมุนไพรที่เราใช้อะ ของร้านเราจะมีฟาร์ม
ค่ะ
มีไร่ของเรา
อ๋อ
เป็นออร์แกนิก นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยให้มันรู้สึก อา โอเค ปลอดสาร และรสชาติก็ยังสดใหม่สะอาด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ก็คือเราต้องใส่ใจในการทำเนาะ แล้วก็เวลาทำก็คือทุกคนรู้ ทุกบ้านรู้นะ ถ้า อ่า แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ก็คือเราทำทุกอย่างให้เดือด แล้วเรายังไม่ต้องใส่มะนาว เราปิดไฟแล้วค่อยใส่มะนาว <chuckles>
อ๋อ อันเนี้ยเหรอคะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่
ใช่ใช่ค่ะ อันหนึ่งเคล็ดลับที่ ที่หลาย ๆ คนก็ทราบนะคะ แต่ก็ เอ่อ อันนี้ก็คือควรจะเน้น
ก็ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าลับมาก แต่ว่าพูดอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจเนาะ
ค่ะใช่ๆแต่ว่าก็คือ สามารถเลือกได้เนาะที่ให้ อ่า ทุกอย่างอะมันสดสะอาดใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วใส่ใจพิถีพิถัน
อืม
แล้วก็มะนาวทีหลังค่ะ ปิดไฟ
อา ๆ ได้แล้วนะคะจด
ค่ะ
แหม เสียดายไม่มีปากกา ไม่งั้นจะจดเอาไว้เลยนะคะ
<chuckles>
คุณผู้ชมขา
ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับของบ้านขนิษฐา แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ทำให้เห็นแล้วล่ะค่ะว่า อุ๊ย หลาย ๆ อย่างเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอาชีพมันต้องใส่ใจ แต่ว่าถ้าจะทำอาหารให้อร่อย แน่นอนวัตถุดิบสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
อา แล้วก็บ้านขนิษฐาคือปกติแล้วเนี่ยเวลาจะทำเมนูอาหารต่าง ๆ คือใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ แล้วก็มีปลูกเองด้วย
ใช่ แล้วก็เราก็เน้นว่าไม่มี อ่า ผงชูรส
อ๋อแต่หนูสังเกตเห็น
ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันได้มาจาก
ค่ะ
วัตถุดิบเนาะ
อืม
น้ำสต๊อกที่ใช้
อ๋อค่ะ
นะคะ มันได้มาจากผักอะ ไม่ได้มาจากแค่พริกไทยเกลือ
อืม
อะไรอย่างงี้ แค่ก็ใช้ได้แล้วจริง ๆแล้ว
อะไรที่เป็นพื้นฐานทางด้านอาหารอยู่แล้ว อย่างเช่น อะไรที่มันให้รสชาติอยู่แล้ว อย่างพริกไทยพริกเกลือ
ใช่ค่ะ ก็ดึง ดึงรสชาติมาจากวัตถุดิบ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใช้อะไรที่ปรุง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ผงนัว
ผงนัว
ทุกบ้านจะต้องมีนะคะปัจจุบัน
จริงๆมันมัน มีได้ค่ะ แต่ว่าก็ ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นการเพิ่มโซเดียมในร่างกายมากเกินไป
อา
แบบเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยมันก็มีเกลือสูงอยู่แล้ว
อืม
เราก็คิดว่า เออ เนี่ย
ค่ะ
คือเราก็ใส่ใจกับสิ่งที่เราทำให้ลูกค้ากิน เพราะว่าเราต้องกินเองด้วย
ค่ะนอกจากรสชาติอร่อยแล้วก็ควรที่จะดีต่อสุขภาพด้วย
นะคะ ใช่ ใช่ เพราะว่าเราก็คำนึงถึง
ค่ะ
ลูกค้าเป็นหลักว่า ถ้า เออ ถ้าเราเป็นลูกค้าอะ
อืม
เราก็ต้องอยากได้ของดี ๆ
ใช่
ไปไม่ใช่ว่าเราแบบไปใส่อะไรที่เราเองก็ไม่ทานอะกลับไปให้ลูกค้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ อันนี้คือหลักการทำงานที่เห็นแล้วค่ะว่า
ใช่
มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นนะคะ กว่าจะมาเป็นจานจานหนึ่ง หรือว่าน้ำซุปถ้วยหนึ่ง อย่างเงี้ย คือมันต้องอาศัยความพิถีพิถันในการทำ แล้วก็ผ่านการคิดกลั่นกรองมาหลายกระบวนการเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ถามต่อว่า
ค่ะ
แล้วปัจจุบันด้วยความที่ต้มยำกุ้งนี่มันเป็นอาหารที่แบบแพร่หลายมาก ทางร้านได้มีการนำเอาต้มยำกุ้งมา อะแดปต์ หรือว่ามีการแปรเปลี่ยนแปรรูปไปใน เวย์ อื่น ๆ บ้างหรือเปล่าคะ?
มี มีบ้างค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เมื่อ เอ่อ เอาพูดถึงที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมีเมนูหนึ่งเป็นวุ้นเส้นต้มยำกุ้งสำหรับท่านที่
ค่ะ
อ่า ไม่อยากทานข้าว ไม่อยากทานหนัก
อ๋อ
ก็สามารถสั่งมาเป็นอาหารจานเดียวได้เลย
อ๋อ กลายเป็นว่าปกติที่เราแบบเอาต้มยำกุ้งมาเป็นกองกลาง
ก็ ใช่
แล้วที่บ้านมานั่งรวมกันทานอย่างงี้
ค่ะ ใช่แล้วก็แบ่งถ้วยกันทานหรือว่าตักมาใส่จานเราเอง
ใช่ ค่ะ
อย่างงี้ ก็ไม่แล้ว ก็ ก็คือเราทำเป็นแบบเหมือน อ่า เป็นทาน เป็นวุ้นเส้นเลย เหมือนเป็นเป็นจานหนึ่งใช่ค่ะอาจจะสั่งอันอื่นมาแจมด้วยก็ได้
ค่ะใส่ไปในซุปเลยต้มยำกุ้ง
แต่ว่าก็คือ
อืม
อันนี้ก็คือ หนึ่ง เมนูที่เราทำมา อีกอย่างหนึ่งก็ คือช่วงนี้เนื่องจากยุคโควิดเนี่ย มันก็จะต้องปรับตัวอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เราก็จะมีการทำข้าวกล่องมา เป็นแบบพรีเมียมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำเป็นข้าวผัดต้มยำกุ้ง
อืม
ก็คือเราเอา อ่า ข้าวเนี่ยเป็นรสของต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็มีกุ้งเนี่ยเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกุ้งเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา มา มาวางเคียง
โอ้โฮ
ก็คือ ก็คือจะเป็นข้าวกล่องแบบพรีเมียมของเรา ตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ
คุณอุษาเล่าเสียเห็นภาพเลย พิธีกรหิวท้องร้องแล้วนะคะคุณผู้ชม
<chuckles>
อันนี้คือ
ค่ะ
คือเป็นความ ความคิดที่มันต้องไม่หยุดนิ่งใช่ไหมคะ มันต้องปรับไปตลอดเนาะ
ใช่ๆเราก็ต้องปรับตัวนะคะ มันก็ มันก็ต้องอยู่อยู่ด้วย
ค่ะ
ด้วยกันต่อไปให้ได้เนาะก็ต้องร่อให้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วมันถึงจะ
ใช ใช่
ได้
แต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วว่า อุ๊ย จริง ๆ แล้วเมนูต้มยำกุ้งนี่มันนอกจากเป็นอาหารประจำชาติแล้วมันสามารถปรับปรุงหรือว่าสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็แปลกตาแล้วให้สีสันแล้วก็รสชาติที่แบบน่าติดใจได้เหมือนเดิมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จริงๆสามารถแปลเป็นอะไรได้หลายๆอย่างแล้วแต่เรานะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็คือด้วยความสะดวกรวดเร็วของทุก เอ่อ
ค่ะ
ยุคนี้เราก็เลยแบบทำอะไรที่ดัดแปลงจากสิ่งที่เรามี
ค่ะ อืม ใช
มาเป็น่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างงี้คุณอุษาคิดว่าการที่เราเสนอต้มยำกุ้งเนี่ยค่ะ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกเนี่ย
ค่ะ
จะมีผลต่อภาคธุรกิจอย่างร้านอาหารยังไงบ้างอะคะ
ก็มีผลดีมากเลยค่ะ ดีมากๆ
ดีมากเลยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ เพราะว่ามัน
ค่ะ
มันเป็นคนไทยทุกคนได้รับประโยชน์นะคะ ในเรื่องนี้
คนไทยทุกคนนะ
ใช่เพราะว่า
อา
เอ่อ ถ้าเกิดว่ามันออกไปสู่ทั่วสายตาชาวโลกเนาะ คนก็ต้องมาที่ต้นตำรับ
ค่ะ
มา มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยเพื่อมาชิมให้ได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เออ สิ่งเนี้ยมันเป็นของที่ขึ้นอันดับหนึ่งของคนไทยเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง เพราะว่าไปที่ไหนมันก็สู้บ้านเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบ้านเราคือต้นตำรับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ก็คือจะเป็นประโยชน์ต่อ
อืม
เอ่อ ภาคการท่องเที่ยวของไทย ต่อร้านอาหารไทยต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนนะคะ ก็ ก็คือน่าจะได้ประโยชน์
ค่ะ
มากพอๆกันเลย
ใช่ค่ะ จริงนะคะ พอพอคุณอุษาพูดมาก็พอจะเห็นภาพเหมือนกันนะคะผอ.
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
คือจริงๆแล้วอาหารจานเดียว การที่เราทำยื่นไปต่อยูเนสโกเนี่ยมันได้ประโยชน์ต่อมวลรวมของประเทศหมดเลย หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคธุรกิจนะคะ อาหารไทยนะคะ
ค่ะ
คนไทยเองนะคะ รวมไปถึงภาคที่เป็นการท่องเที่ยว อันนี้สำคัญหลักใหญ่ใจความของ ของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราอาจจะเห็นว่ามันเล็ก แต่จริงๆเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรสชาติของอาหารที่สามารถถูกปากกับคนทั่วโลกโดยไม่แบ่งเชื้อชาติ
ค่ะ
แล้วก็ไม่แบ่งพื้นที่ คนที่มาถึงที่นี่ได้มาชิมต้มยำกุ้งที่เป็นต้นตำรับของเราก็จะรู้เลยว่า อุ้ยมันอร่อย อร่อยก็คืออย่างนี้นี่เอง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ และสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เวลาหมดไวมากเลยอ่ะ ยังพูดไม่เท่าไหร่เลยนะคะ
<chuckles>
อยากคุยกันต่อมาก แต่ว่าคืออยากจะให้ทิ้งท้ายให้ทั้งสอง
อืม ค่ะ
ทั้งสองท่านนะคะ พูดถึงเรื่องของต้มยำกุ้ง ทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันหน่อยทางบ้านค่ะ
ค่ะ ก็มีความรู้สึกดีใจนะคะที่ที่ต้มยำกุ้งเนี่ยจะได้ขึ้นทะเบียนในเร็วๆนี้แหละอ่าไม่กี่ปีนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเป็นที่เป็นชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็มันก็จะนำพาประโยชน์มาสู่ภาคส่วนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาเข้ามาเมืองไทยแล้วเขาก็จะได้
อืม
หลายๆหลายๆคนก็จะ
ค่ะ ได้หลายทอดเลย
มีมีใช่ใช่แล้วก็เออก็ยังไงก็ฝากว่า
ค่ะ
เอ่อให้ช่วยกันอุดหนุนร้านอาหารไทยเนาะ
อา
<laughs> ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อก็ทุกคนก็เข้าสู่ช่วงโควิดก็มีความเอ่อต้องต้องปรับตัวกันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอฝากแบบทางร้านไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากต้มยำกุ้งไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณขนิษฐา
ค่ะ
อ่า ให้คุณอุษานะคะบอก
<laughs> ค่ะ
บอกนิดหนึ่งถึงช่องทางว่าในการสั่ง อ่า ร้านอาหารบ้านขนิษฐาว่า เอ๊ะ มันมีช่องทางไหนบ้าง หรือว่าตอนนี้มีสาขาอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ของเรานี่มีเอ่อหลักๆเลยจะอยากจะมีเป็น Facebook เว็บไซต์นะคะ แล้วก็เอ่อมีช่องทาง
ค่ะ
Delivery ต่างๆ มี ไลน์ Man Grab Food Panda Robinhood อะไรมีหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มี ไลน์ Official ของเราเองด้วย แล้วก็มี Call Center ด้วย
อา
ถ้าเกิดว่าต้องการจะสั่งอาหารหรืออะไรเนี่ย สามารถโทรหรือติดต่อช่องทางเหล่านี้ได้ ก็จะมี Delivery นะคะ แล้วก็จะมี Drive Thru ด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีที่จอดรถเยอะ
โอ้โฮ
ก็สามารถขับรถไปแล้วก็จอดนั่งรอในรถแล้วก็รับไปได้เลย
ค่ะ
หรือว่าจะนั่งทานอยู่ในรถก็น่าจะไม่เป็นไร
ได้เลยค่ะได้เลย
ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อเราก็ยังมีแบบหลายๆท่านนะคะ ก็ให้ความสนใจว่าเอ่อจะนำข้าวกล่องไปบริจาคด้วยนะคะตาม
อืม
ตามที่ต่างๆที่เป็นสำหรับบุคลากรการแพทย์ หรือว่าจะให้คนต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือทางเราก็รับทำด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะ
อันนี้น่าสนใจ
ก็มีขั้นต่ำนิดนึงแต่ว่าส่งให้ฟรีถ้าถึงขั้นต่ำนะคะ
ค่ะ โอ้โฮสุดยอดมาก บริการครบวงจรมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วถัดไปค่ะ ผอ.ปุ๋ยค่ะ อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณอุษาเรียน
ค่ะ
ให้ทราบไปนะคะว่าถ้าต้มยำกุ้งของเราเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้มยำกุ้งหรืออาหารไทยของเราเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกับคนทั่วโลกนะคะ รู้จักในวงกว้างมากขึ้น แล้วก็นอกจากนำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศเราแล้วเนาะ ก็ยังช่วยส่งเสริมในภาคธุรกิจนะคะ ผู้ประกอบการร้านอาหารไทยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงช่วยส่งเสริมเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งนะคะ
ค่ะ
ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ คือให้เกิดอาชีพเกิดรายได้มากขึ้น ก็อยากจะฝากทุกท่านให้ช่วยอุดหนุนอาหารไทยนะคะแล้วก็ส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ และนี่คือรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ประจำวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรับชมการพูดคุยของพวกเราในวันนี้เนี่ยต้องได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของต้มยำกุ้งซึ่งมีอะไรมากกว่าที่เห็นนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสองท่านนะคะทั้งท่านผอ.ปุ๋ยนะคะผอ.ปานิสาเตียพิพิธพรนะคะผู้อำนวยการกลุ่มมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศรวมไปถึงค่ะคุณอุษาสุขดีนะคะซึ่งท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านขนิษฐานั่นเองขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะและวันนี้เวลาของรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ